ทำนายความฝัน ฝันว่ามีคนให้เงิน ถ้าคุณฝันว่ามีคนให้เงิน หรือมีคนนำเงินมาให้ จะสามารถทำนายได้ว่าช่วงนี้คุณจะแฮปปี้เป็นอย่างมาก เพราะจะได้รับโชคลาภทั้งเรื่องการเงินและความรัก ใครที่กำลังห่อเหี่ยวอยู่ ขอให้เตรียมตัวรับโชคกันได้เลย ต่อจากนี้ไปชีวิตคุณจะดีสุดๆ จนคนรอบข้างต้องอิจฉากันเลยล่ะ ฝันว่ามีคนให้เงิน ทำนายฝันว่าด้านการเงิน คนที่ทำราชการมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และต้องระวังการขัดแข้งขัดขาเอาไว้ด้วย มีคนไม่หวังดีต่อคุณอยู่ ควรระวังตัวเองให้ดีตลอดเวลา งานต่างๆของคุณควรทำให้ถูกต้องถูกขั้นตอนเอาไว้เสมอ เพื่อไม่ให้มีช่องโหว่กลับมาทำร้ายตัวคุณเอง ปัญหาการเงินที่มีอยู่ก่อนหน้านี้จะคลี่คลาย หนี้สินต่างๆก็จะมีเงินมาใช้คืนได้อย่างทันท่วงที ไม่ทำให้คุณต้องเสียเครดิต ส่วนด้านความรัก คนรักของคุณจะเอาใจใส่คุณมากๆ คุณจะได้รับความรักจากเขาอย่างเต็มที่ ทำให้คุณมีความสุขมากๆ ปัญหาต่างๆที่เคยมีก็จะหายไป มือที่สามเข้ามาแทรกไม่ได้ เพราะคุณรักกันมากๆ แต่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคนรักของคุณด้วย ควรมีสติกันอยู่ตลอดเวลา คนโสดก็มีแววจะได้พบกับคนที่ถูกใจ เขาจะเป็นคนที่ตรงสเปคของคุณทุกอย่าง ถ้าเจอแล้วก็ลุยได้เลย มีเปอร์เซ็นต์สมหวังสูงมากๆค่ะ ถ้าคุณฝันว่ามีคนให้เงิน ถึงแม้ว่าชีวิตของคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แต่ก็ยังไม่ควรที่จะเสี่ยงโชค หรือเสี่ยงดวงเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะการพนัน ควรออกให้ห่าง อย่าเอาตัวเองเข้าไปพัวพันเด็ดขาด เพราะมีแต่เสียกับเสียแน่นอน เลขเด่นคือเลขหนึ่ง เลขนำโชค ได้แก่ หกหก หกเก้า สามหกเก้า เจ็ดหกหก และ หกหกสี่ ค่ะ ถ้าคำทำนายนี้โดนใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และฝากกดติดตามช่องคนดวงดี Lucky Person ค่ะ ไว้ติดตามคำทำนายต่อๆไป และเลขเด็ดทุกงวดนะคะ